ไม่เคยรู้มาก่อน เปิดเก้าดาราคนดังในวงการบันเทิง มีแม่เป็นชาวต่างชาติ โดยปกติแล้วเราจะเคยเห็นคุณพ่อของเหล่าดาราคนดังที่เป็นชาวต่างชาติกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะพาไปดูดาราคนดังในวงการบันเทิงที่มีแม่เป็นชาวต่างชาติกันบ้าง จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่เก้า ธัญญา ธัญเรศ เปิดกันที่นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน โดยคุณพ่อของสาวธัญญาเป็นชาวไทย และน้อยคนที่จะรู้ว่าเธอนั้นมีคุณแม่เป็นชาวอเมริกัน ชื่อว่าแจ็คลีน ยิ่งเอาภาพสมัยสาวๆมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน ดูก็รู้เลยว่าสวยได้จากใครจริงๆ คนที่แปด จอห์นวินยู นักแสดงและพิธีกรหนุ่มลูกครึ่ง มีคุณแม่เป็นชาวอเมริกัน แจนิส เอ็ม วงสุรวัฒน์ มีดีกรีเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ต้องบอกเลยว่าบ้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คุณพ่อก็เป็นถึงด็อกเตอร์วาสนาวงสุรวัฒน์ จึงไม่แปลกที่หนุ่มจอห์นวินยูจะมีความสามารถมากขนาดนี้ คนที่เจ็ด เอมมี่ กลิ่นประทุม สำหรับนักแสดงสาวที่ได้ต้นฉบับความสวยมาจากคุณแม่ตาน้ำข้าว แมรี่ แอนเดอร์สัน ชาวอเมริกัน ส่วนคุณพ่อของสาวเอมมี่เป็นชาวไทยแท้ และปัจจุบันแม่ของสาวเอมมี่ย้ายไปอยู่อเมริกา และนานๆทีสาวเอมมี่ก็จะบินไปเยี่ยมกันบ้างจ้า คนที่หก ชิน ชินวุฒิ สำหรับหนุ่มลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส โดยทางด้านคุณแม่เอเลน อินทรคูสิน ชาวฝรั่งเศสแท้ เป็น single mom ดูแลทั้งหนุ่มชินและน้องสาวโซฟีมาตั้งแต่แบเบาะ ต้องบอกเลยว่าคุณแม่เป็นคนที่แกร่งมาก แถมยังพูดไทยได้ฉะฉานชัดเจนอีกด้วย คนที่ห้า ซูซี่ สุธีรา มีคุณแม่เป็นชาวอังกฤษ แพทริเซีย ชิสแมน ต้นฉบับความงามลูกครึ่งเชื้อสายไทยอังกฤษ ถึงแม้ว่าคุณแม่ของสาวซูซี่จะเป็นคนอังกฤษ แต่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย และก็ยังเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาผ้าไทยคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงไม่แปลกว่าเธอได้ความสวยความเก่งมาจากใคร คนที่สี่ แอนอลิชา คุณแม่ลูกสองนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน ที่ตอนนี้ผันตัวเองไปเป็นนักธุรกิจ เห็นสวยๆแบบนี้แล้วสาวแอนได้ต้นฉบับความสวยมาจากคุณแม่เมลานีชาวอเมริกัน แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ออกสื่อ แต่เราก็มักจะได้เห็นโมเมนต์ระหว่างยายกับหลานอยู่บ่อยๆ คนที่สาม เจมมา นักแสดงเชื้อสายลูกครึ่งเอเชีย ไทยจีนฮ่องกง โดยคุณแม่ของหนุ่มเจมเป็นชาวฮ่องกง ต้องบอกเลยว่าครอบครัวของหนุ่มเจมไม่ธรรมดาจริงๆ ซึ่งคุณพ่อก็ทำธุรกิจนำเข้าส่งออก ส่วนคุณแม่ของหนุ่มเจมก็ทำงานกับบริษัทรับจัดประมูลผลงานศิลปะในเครือคริสตีนนั่นเอง คนที่สอง เอสเธอร์ สุปีลีลา สำหรับนักแสดงสาวลูกครึ่งเอเชีย โดยคุณพ่อเป็นชาวไทย ต้องบอกเลยว่าสาวเอสเธอร์เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ เพราะว่าความสวยของเธอนั้นได้จากคุณแม่คาเน ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน ต้องบอกเลยว่าแม่ลูกคู่นี้สนิทกันมาก ถ่ายรูปเฟรมเดียวกัน ถ้าเอสเธอร์อยู่ไหนคุณแม่ก็จะอยู่ด้วย คนที่หนึ่งซันนี่สุวรรณเมธานนท์ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มหล่อร้อยล้านลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ฝรั่งเศส มีคุณแม่มาจอรีนเป็นชาวฝรั่งเศส ยิ่งหยิบภาพตอนคุณแม่สมัยสาวๆมาดู บอกเลยว่าหนุ่มซันนี่หล่อได้ขนาดนี้ก็เพราะว่า ดี เอ็น เอ จากคุณแม่ได้ไปเต็มๆ